กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมมีเรื่องหารือที่จะฝากท่านท่านประธานเป็นหนึ่งเรื่องครับส่งต่อไปยังกรมโยธาธิการโดยกระทรวงมหาดไทย และกรมชลประทานโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากข้อร้องเรียนของท่านผู้นำสองตำบลโดยท่านนายกวัชรพลจรเกาะ นายกอบตบ้านเกาะและท่านกำนันสังวรจรเกาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านนายกทูบรอดจอหอนายกเทศบาลตำบลตลาดนายกวิทูลเอ่อกำนันวิทูลรอดจอหอกำนันตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสืบเนื่องจากการที่เมืองเจริญขึ้นครับ ทำให้เกิดปัญหาพี่น้องประชาชนเดือดร้อนในเขตหมู่บ้านตลาดหมู่ที่สามตำบลตลาด ซึ่งในผังที่ผมเสนอต่อท่านประธานนั้นจะเห็นได้ว่าวันนี้ในเขตหมู่ที่สามตำบลตลาดนั้นเป็นการเชื่อมต่อถนนจากถนนสายสองศูนย์สี่ที่จะผ่านไปยังหมู่บ้านหมู่ที่สามได้เกิดปัญหาเดือดร้อนเนื่องจากว่าถนนคับแคบ และสำคัญไปกว่านั้นครับในบริเวณหมู่บ้านหมู่ที่สามนั้นยังประกอบไปด้วยโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสุรนารีวิวอานาสลาลากูน่าวิวและเดอะไนท์รวมไปถึงพี่น้องประชาชนจำนวนเกือบ สามพัน หลังคาเรือนมีประชาชนทั้งสิ้นเกือบ ห้าหกพัน คนเขาเดือดร้อนมากครับเนื่องจากถนนที่เข้าหมู่บ้านนั้นเป็นถนนเลียบคลองข่อยงามฝั่งซ้ายใช้ได้เพียงข้างเดียวปัญหาก็คือการจราจรที่ติดขัดถ้าเป็นไปได้ผมยังอยากจะฝากท่านประธานไปถึงกรมโยธาธิการ ให้ออกแบบโครงการในเรื่องของการพัฒนาเมืองเพื่อเปิดทางเข้าให้กว้างขึ้น รวมไปถึงฝากไปถึงทางกรมชลประทานเพื่อจะพัฒนาคลองข่อยงามฝั่งซ้าย ในการที่จะพัฒนาเป็นถนนสองเลนไปเชื่อมต่อกับถนนสายทชหนึ่ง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 หรือสายฉอ เพื่อเป็นการที่จะทำให้คนในเมืองนั้นระบายรถออกได้ง่ายเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรและสำคัญไปกว่านั้นก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนครับกราบฝากท่านประธานด้วยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับท่านต่อไป